สวัสดีครับ ผมเจคุมตัวแทนจากแผนก Electronic และ Mechatronic วันนี้จะมาแนะนำสมรรถนะรายวิชาว่าในหนึ่งเทอมเราเรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
มีสมรรถนะที่จะต้องเรียนรู้ ประกอบไปด้วย สาม วิชาดังต่อไปนี้ งานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น วงจรไฟฟ้า แล้วก็การเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ เมื่อนักเรียนเรียนจบในภาคเรียนนี้แล้ว นักเรียนจะได้มีความรู้ความสามารถทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทั้ง สาม วิชาครับสำหรับวิชางานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เบื้องต้นของอิเล็กทรอนิกส์ รวมไปถึงความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ส่วนวิชาวงจรไฟฟ้า ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานของวงจรไฟฟ้า การคำนวณเบื้องต้น การหาค่าปริมาณไฟฟ้าต่างๆ ในวงจรไฟฟ้าแบบต่างๆ นักเรียนจะได้เข้าใจถึงทฤษฎีกฎและหลักการคำนวณ และนอกจากนั้นแล้ววิชาเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นอีกหนึ่งวิชาที่สำคัญมาก นักเรียนจะได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เขียนแบบวงจรไฟฟ้า จะได้มีความสามารถในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการเขียนแบบ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสมรรถนะในเทอมนี้ พบกันใหม่ช่วงปลายเทอมจะกลับมารีวิวอีกครั้งสำหรับวันนี้ bye bye ครับ